วัดวัดวัดเอ้า นี่ครับนี่
เดี๋ยวนะ
นี่ครับผมโอ้ยพอดีเห็นไหม
ดีอ่ะ
เออ สวัสดีครับผมตกปลากับโอ ฟิชชิ่งครับ วันนี้เราอยู่ที่เขื่อน ป่าสักนะครับลพบุรีนะครับผมแพนันดอสนะครับ วันนี้มาเล่นปลานิลนะครับจะเป็นยังไงครับผมนี่ครับ มากันสี่คนนะครับ นี่ น้าต๊อกนะครับผมนี่ แล้วก็ป้านาป๋าชัยครับผมวันนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ <laughs> อยู่กันที่แพหนึ่งนะครับนี่ครับ จะเป็นยังไงครับ
พอมาถึงก็รีบเลยรีบเลย
ติดตามชมนะครับผม ตกปลาโอ ฟิชชิ่งแต้มแรกครับลงเบ็ดยังไม่ทันได้ครบเลยครับ ปลาต๊อกจัดแล้วครับผม ปลาอะไรครับ
นินครับปนินขึ้นหัวแล้ว
อ่าปลานิลครับปลานิล ไล่สายดีๆไล่สายไล่สายดีโอ้ยพันกันขยุงเลย ปลานิลครับนิลครับ นิลครับผม
อะไร อะไร กำมังเหรอ มีกำมังด้วยเหรอ
อืมมาแล้วครับ นิลตัวแรกครับ ตัวแรกครับผม
เฮ้ยติดเลยวะ
ฮะ
เกี่ยวสายพันกันเองก่อน
เออ เอากันเอากัน มาแล้วผม เออ เออมาแล้วครับไซโลครับผมมาแล้วครับนี่ ไซส์สวยครับนี่ครับผม เปิดเปิดหน้ารอบเปิดหน้ารอบไง <laughs> นี่ ปลาต๊อกจัดครับตัวแรกครับนิลเช้านี้ครับ ครับกดเลยครับกดแล้วครับ ใจเย็นต๊อกใจเย็น
ใจเย็นเห็นหรือเปล่า
ไอ้ไอ้ปนาก็กดแล้วครับปลาอะไรไม่รู้
ปลาแปบปลาแปบ ปลาแปบปลาแปบ
ใจเย็นเย็นไล่สายดี
เนาะหัวนะ
เอาละครับ
เขาเรียกปลาแปบ
กดหัวทิ่มเลย อืมน่าสะอาดนะครับนี่ โอ้ยครับ
แต้มสองครับมาแล้วแต้มสอง
เอาละ
มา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 เป็น อ่ะกล้องให้กล้องให้กล้องให้อ่ะ อ่ะ อ่ะ มาแล้วมาแล้วตัวสองตัวสอง สองสอง นะโอไม่เห็นมันมีเลยนะโอ
ไปวะที่บอกว่า
อันนี้นี่
มันติดอยู่ครับ
ฮะ ไม่ติดไม่ติด อ่าติดติด โอ้ วิ่งจูดเลยวิ่งจูดเลย โอ้
มันมีอะไรติดอยู่นี่วะ มันมีอะไรเออเชือกเส้นนี้วะว่าอยู่
เออ
ตายแล้ว
ไปเลย ไปเลยตัวที่สอง
อัดแล้วครับดูไซส์ น่าจะใหญ่
สวิงสวิง สวิง
โอ้สวิงไว้ไหน
อยู่หลังคาลูก
อ๋อ มามาระวังนะเชือกนะ ไหลลงหัวแดง รอดมารอดมา
อ่า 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 อ่ามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้ โอ้ยนะโอทำไมภาพมันไม่เห็นนะนะโอ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังนะอะไร
เออ เออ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 
สายไม่โดนปลาสายไม่โดนปลา
เออสายลงไปเออโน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 โอ้ โอ้
ไอ้สองครับไอ้สอง
โอ้โอ้โอ้
ไม่เห็นครับผม
โอ้ย
กดเยอะครับผม ครับ ไล่สายมั้ง ไปไหนไปทางไหน นะครับไปจัดอีกแล้วนะครับ อะไรครับทางไหนไม่รู้อ่า อื ใจเย็นใจเย็นเออใจเย็นเห็นแล้วเห็นแล้วมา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 โอ้สวยสวยสวยเฮ้ยตีกันแล้วนะพันแล้วนะโดนสายกันแล้วนะโดนแล้วนะใจเย็นนะ
ไม่โดนไม่โดน
โดนนี่
ไม่โดนเหรอ
เออเร็วเร็วเร็วใจเย็นใจเย็นโดนแล้วนะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
นี่นี่เดียวนี่เดียว
สวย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 
โอ้ยเรียบร้อยครับผมเออ
โอ้โห
นี่ครับ ปลานิลครับโอ้
ไซส์สองครับไซส์สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับผมหลุดพอดีเห็นไหม
หลุดพอดีอ่ะ
เออ กดเยอะครับกดเยอะครับ นี่ action action ปลาอะไรครับปลาต๊อกจัดเยอะครับ ปลาเข้าอยู่ฝั่งขวาครับท่าน
นินเนี่ยตัวนี้
นินใช่ไหมอ้าวจัดไปใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ฮัลโหล ฮัลโหล ฮะ หมอรับครับแต่ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ สองร้อยบาท อ่าเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับเดี๋ยวผมจะไปดูให้เดี๋ยวมีอาการยังไงเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งไว้ โอเคครับ ทางไหนครับ ปลานิลครับ อืม สวยสวยใจเย็น
กวนไปโดนสายอีก
โดนไหม
กวนจะไปโดนสายอีก
อ๋อไม่โดนไม่โดน ใจเย็นใจเย็นค่อยๆไป
มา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 
ใจเย็นใจเย็น สู้สู้สู้
มามาไอ้
โอ้ยมาแล้วครับผมสวยงามครับ อือ นี่ครับ สวยงามครับ
เอ้ย
นี่
กดกด
ฮะสอง
อืม เนี่ยมาฝั่งนี้มา มาฝั่งนี้
อะไรกบ
เออ
พี่สุกอ่ะ โอ้ พี่สุกเข้าเหรอ
เออ เออโอ้ยกัดเบ็ดเออเออกัดเบ็ดอ่อนนวบเลย เออ โอ้โอ้ตัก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 
อืมใสสวย
ตัก
ถอนหางหาง
ตักตัก เออ
เรื่องออกไปหาง
เออ โอ
เรียบร้อย
้ โอ้
สวยงามสวยงาม
ยำปลาด้วยเนี่ย
นี่ครับ ขณะนี้เที่ยงแล้วครับ
อืม
ต้มยำปลานิลครับผมนี่
หืม ตัวพระเอกเลย
ต้มยำปลานิล
อ่ะ ต้มยำปลานิล
เขื่อนป่าสักนี่
อืม
มากินข้าวเที่ยงด้วยกันครับนี่
เอาเลย
อ่าส้มต
โอ้
ส้มตำครับ
ำ
เอาเลย
ต้มยำปลานิลครับ
ส้มตำต้ม ต้มยำปลานิล
เขื่อน นี่ มาครับมาครับนี่
กินเลย
เที่ยงเที่ยงกว่าแล้วตอนนี้แต่ปลาก็กินเรื่อยๆครับปลา
ข้าวเหนียวเต็มเพิ่งนึ่งแล้ว
ฝาละฝาอยู่ไหม ไม่อยู่อ่ะ มันกำลังตอมอยู่
ปลาลงส่วนแล้วอ่ะ
โอ้จัดอีกแล้วครับ ได้ใช้อยู่ไหม เออได้อยู่ได้อยู่ โอเค มามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาตัวหนึ่งต้องมาตัวสองตัวสามตัวสี่ตามตามมาหน่อยอย่าห่างนะ ห่างนานแล้ว
แต่อย่างเงี้ยไอ้นินแน่ มาทื่อๆงงๆอย่างเงี้ย เอาละ นั่นไง ลอยแต่งไกลเลย ปานิน
ปานินครับปานิน <laughs> มาอย่างนี้ปานินนะป้า
เราบอกตัวนี้ยี่สกพักก่อน
<laughs>
เอาปานินก่อนยี่สก
เอ้ยได้ไซส์ป่าได้ไซส์ดูดู
ยี่สกยี่ยี่สกเยอะแล้ว
อืมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป่าเดี๋ยว ให้ลอยตัวก่อนให้ลอยตัวก่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เราไม่รีบเราไม่รีบ
อือหือ เอ้ยยังไม่ยอมยังไม่ยอม
ใหญ่ไง
ยังไม่ยอมว่ากินไก่เลยนี่ตัวนี้ กินไก่ใช่ไหม แรงดีครับแรงดี เอาลอยแล้วป๋า เออไซส์สวยๆปากแดงๆไง
มัวมัว
แก้มแดงๆมาแล้วครับ
มัวไปมองอะไรอยู่ มัวไปมองไอ้นั่นอยู่
อ่า
มาแล้วครับผม
โอ้โหไซส์นี้ครับ
อ้าวอ้าวอ้าวใช้หน่อยใช้
ไซส์สอง ครับผม
โอ้โห
โอเคครับสวยงาม
หน่อย
โอ้โห
มันเข้ามา
อืม
กับข้าวเย็นแล้วครับ นี่ครับครอบครัวหัวป่าครับ
มันเข้ามา
ส่งตรงจากขอนแก่นนี้ครับ ลาบปลานิลครับ นี่ นี่ดูหน้าครอบครัวครับ <laughs> ส่งตรงมาจากขอนแก่น ครอบครัวขอนแก่นครับ
มาไกลอ่ะ
มาไกลมาไกล <laughs> ลาปลานิลครับเย็นนี้ครับกับข้าว กับข้าวง่ายๆครับนักตกปลาครับ กินง่ายๆครับผม ตอนนี้หมูกำมังถล่มครับเลยพักไว้ก่อนครับ เก็บเบ็ดขึ้นมาแล้วครับไม่ไหวกำมังถล่มครับ เข้ามาเนี่ยมีแต่กำมังเลยครับปลานิลไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวพักเก็บพักเอาแรงก่อนครับเดี๋ยวเราตีปลากายตอนคืนต่อ สวัสดีครับเช้า วันที่สองแล้วครับผม ก็สว่างแล้วครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เราลุ้นอีกวันหนึ่งครับ จะเป็นยังไงครับ แฮดอทเขื่อนป่าสักครับ วันนี้อีกวันหนึ่งครับ จะหมานไหมครับวันนี้ ตามกันดูครับผม
วันที่สองตัวแรก น้าโอครับเปิดก่อน น้าโอเปิดก่อนเลยวะ วันที่สองครับตัวแรกมาแล้ว อันนิน นินหรือยี่สก
ไหนเดี๋ยวดูมัน
มันออกไปอย่างงี้นะ โอ้ลอยแล้วเนาะขึ้นลอยแล้วเหมือนยี่สกเลยวะ
ยี่สกเลยนี่แรงมันไม่ค่อยแผล
โอ้ นู่นอ่ะ ขึ้นผิวน้ำแล้วนะ
ผมว่าน่าจะเป็นปลานิล
ยี่สกยี่สกเห็นตัวแล้ว ป๋านู่นอ่ะ โอ้ย
ปลายี่สกมาแต่เช้าเลย
แล้วก็นึกว่าปลานิล วันที่สองตัวแรกครับปลายี่สก
แล้ว
ปลากระมังให้นะครับ
ขวาขวาล้างขวาไว้ล้างขวาไว้ ขวาไว้ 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 ล้างขวาไว้ล้างขวาไว้ ล้างขวาไว้ ล้างขวาไว้ใหญ่ไหม
ไม่เท่าไหร่หรอกป๋า
เลยตัวใหญ่อันยาว
โล มาโลกว่า
จะได้อันยาวตัดได้ไปไหนไปนี่
งัดลอยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รวบมาก่อนรวบมาก่อน
รวมมาเลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเออมามา
ฮะ มันโดนคันไหนอ่ะ
อันนี้นะ ข้างบนหรือข้างล่าง
คันเล็กกับพี่คันเล็กติดกับขาพี่อ่ะแต่
มองไม่เห็นด้วย มองไม่เห็น มันคันไหลไหลคัน คันไหนด้วย
<laughs>
นี่เนี่ย ล้างไว้ก่อนนะ ไม่น่าใช่อ่ะ ยิ่งเยอะใหญ่
เอามาเลยรวบมาเลยเอาปลามาก่อน
มามารวบมารวบมาหมุนมา
เข้าสายแล้วนะ
เออเปิดหน้าบอกว่าไม่เป็นไร เปิดหน้าบอกว่าไม่เป็นไรหมุนมาหมุนมา มัวไปไอ้นี่ปลาอยู่ไหมไปมัวไปห่วงไอ้นั่นปลา ปลามันไปแหลกเดี๋ยวค่อยตัดมา
ออกอะ เข้าใต้แพแล้ว เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกออกแล้วออกแล้วออกแล้วงัดออกมา งัดออกมา เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เออป๋า จัดการชั่วเรียบร้อย
นวลจันทร์ครับ ยังไม่หมดแรงครับยังไม่หมดแรง
เอ๊มาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โห นะโอ เอาเอาหนูปวดปวดปวด เอาอีกตัวนึงอะเอาเอาเอา นินนินนินมาแล้วนิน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  นิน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  โอ้มาแล้วมาแล้วมามาสวิงสวิงสวิงใหญ่ก็ได้หนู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  หนูสวิงใหญ่ โอ้ เอาจะออกปากเขากำลังกระชังกระชัง มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเร็วมาเร็วไอ้นินใหญ่ไอ้นินใหญ่ไอ้นิน ใหญ่
นินมาแล้วครับนินมาแล้ว
เออนิน มาละ
วันที่สองครับแต้มแรกวันที่สองวันนี้
มันไม่ดับมันไม่ดับ
เออ
แล้วก็เตือนให้ให้ให้เตรียมตัว
ยอมยอมยอม
วัดวัดวัดจึ้งมือวัดเลยนะ
ตามมาแล้วเห็น
ป๋า
เป็นไงเป็นไงครับ
ป๋ายี่ส่งมันเวนออกไปซ้ายไปขวาเลย
ไปยี่สงมันจะแถ ไปยี่สง
ไล่สายดูดีไล่สายดีทางไหนแล้ว
ไปยี่ไป
เข้ามาใกล้เป็นปลากระมัง
ชอบแถ ไปยี่สงอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยทางไหนแล้วปลาซ้ายนี่ปลาซ้ายรอดรอดรอด
นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันไล่สายก่อนยังไม่ได้
รอดแล้วนะคอมมาแล้วคอมสองแล้วนะ
ยัง เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออัดอัดรอยไว้เลยอัดรอยไว้
ยัง
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
อยู่ข้างล่างอยู่
เฮ้ยใส่อย่างนี้ปลานิลไหม
โอ้
ถ้าถ้าไม่ค่อยแถส่วนมากจะเป็นปลานิลลงล่างแล้วเหรอ
อืม
ลงล่างแล้ว
มาแล้วมาตรงกลางแล้วโอเค
โอ้ยอย่างนี้ปลานิล
อืม
ถ้าไอ้นั่นมันจะแถ
ใจเย็นใจเย็น
เห็นตัวยังป่าเห็นตัวยัง
ยังเลย รันเล็กอยู่เนี่ยโน่นไปโน่นแล้ว
นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยว
มาจังหวัดล้างไว้ล้างไว้ล้างไว้ ล้างไว้
ไม่น่าจะใช่ปลานิลไม่ขึ้นน้ำเลยเว้ย
ผมว่าปลานิลน่ะ
เราดูที่ปลาอะไรครับ
ไอ้นั่นมันจะแถ
เรามองไม่ไม่เห็นครับ
เห็นตัวเดี๋ยวก็เฉลย
ยังไม่เห็นตัวเลยอ่ะ
ตัวแล้วก็จะเหลือจะเฉลย
มองปลานิลเลยเห็นเห็นเงาเงาดำ
โอ้ เห็นตัวแล้วก็จะเฉลย
เออ
คำตอบนั้นคือ
แต่ คือยังไม่เห็น
ปลาอะไรป๋า ปลายี่สง
ว่าเยอะ
โอ้ย
ว่าเยอะ
โอ้ ย
ไม่ยอมมันไม่ขึ้นน้ำ
ก็ว่า ผมก็ว่าฝูงฝูงมันเข้านะ
มาถึงนี่แล้วมันยังไม่ยอมขึ้นน้ำอีกนะ
เออ เออ
ผมว่าฝูงมันเข้าอ่ะ
โอ้ยนึกว่าปลานิลปลานิล
ยี่สกครับ พอมองมันไม่ขึ้นน้ำมัน
เออ
หน้าปลานี้มันต้องขึ้นน้ำมาละ อ่าอ่าปัดเปียวปัดเปียว นี่
เอาขึ้นแล้วขึ้นนะเอาเอาเอา
อืมมาแล้วครับ สวยงามครับ สองกระชัง สองกระชัง ครับผม
นะ
จบไปอีกหนึ่งทริปแล้วครับผมสำหรับไอ้ตกปลาเขื่อนป่าสักนะครับแพนาดอนนะครับผมตกปลากับโอฟิชชิ่งครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมทริปหน้า สวัสดีครับผม
อ่ะเอาเอาทีละหน่อย ปล่อยมันนี้ลงไปก่อน
แพนาดอนนะครับผม
นี่ลงไปก่อน เอาไว้ก่อนปลาเออ
เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่ครับจะไปทางไหนนะครับผมตกปลากับโอฟิชชิ่งครับ
โอ้ยปลาเล็ก